ว เฮ้
มีคนเข้ามาหรือยังครับ
ยังเลย
ยังเลยดูสิ
Start live นี่
อันนี้ไลฟ์แล้วจริงเหรอ
มาแล้ว
จริงปะเนี่ย
จริงครัช
สวัสดีครับ
ไม่จริงครับ
อ้าว
จริงจริงจริง
จริง
ทุกคนต้องคิดถึงใช่ไหมเพราะว่าไปกี่วันนะรอบนี้
ใช่ หายไปประมาณ
ใครคิดถึงไหนบอกสิ
สิบวัน
ใครคิดถึง บอกเลยว่าหนูไม่คิดถึงเฮียหรอกเพราะหนูอยู่กับเฮีย
อ่ะ <laughs>
เรารู้ได้ไงว่าอยู่ด้วยกันแล้วมัน
อุ้ย
อยู่ด้วยกันแล้วคิดถึงเป็นไง
ฮะ ไม่รู้ ไม่รู้
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ครับผม
<laughs> เอ๊ะ
ก็ตอนนี้เข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ก็ขอบคุณก่อนอื่นเลยเราอยากขอบคุณทุกคนที่มาส่งนะครับผมแต่รู้สึกแบบไม่มีบรรยากาศอย่างนี้แบบนานมากเหมือนกันที่มีคนมานั่งรอแล้วก็มาส่ง
นาน จริง
ก็ขอบคุณมากที่มาส่งซีนุนิวแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กันที่ก่อนไปเกาหลีนะครับผม
ครับ
ใช่
ซึ่งไปเกาหลีครั้งนี้เราจะไป แบบไม่ธรรมดาเราไม่เดินไป เราไม่วิ่งไป
ใครจะเดินใครจะวิ่งไปอย่างเฮีย
เราไม่นั่งรถไป แต่เรานั่งเครื่องบินไป
นั่งเครื่องบินไป
เราไปแบบไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ
นี่ครับแล้วคุณคนก็วิ่งอยู่
คนก็วิ่งกันเต็มเลย
เพราะว่า
ถ้าวิ่งขนาดนี้แปลว่า Final Call
อืมเพราะว่าเมื่อกี้
อ่าพูดพูด
ข้างล่างก็คนเยอะมากเหมือนกัน
พูดถึงเรื่องนี้หนูมี Final Call บ่อยวะ
ก็บ่อยนะ
เฮียมีทั้งเชียงรายทั้งกรุงเทพเลย
ก็บ่อยนะเราไปด้วยกันก็ไปรอบตลอด
ไม่แต่มันมันติดธุระไงมันมีภารกิจที่ต้องทำ
ใช่มันอาจจะคนเยอะไงที่ทุกคนก็เมื่อกี้ก็คนเยอะที่เคาน์เตอร์ข้างล่างทุกคนก็เลยต้องวิ่งมาลงเครื่อง
ใช่
ใช่แต่หนูก็ไปนู่น หนูจะเที่ยวเผื่อทุกคนด้วย
ครับ
หนูหนูจะเอาบรรยากาศจากกินลมเข้าไปแล้วเอามาปล่อย
<laughs>
ที่นี่
ถ้าอ่ะงั้นถ้าทุกคนอยากได้ลมบรรยากาศแบบครั้งแรก
หึ
ครั้งแรกจะได้แบบลมบรรยากาศครั้งแรกผมก็เลย
นี่ แต่นี้อากาศเมืองไทยครับไม่ใช่อากาศที่เกาหลี
ได้ไม่ไปแบบว่าเกาหลีรอบนี้คือแบบ เขาเรียกว่าไงอะมีโอกาสดีๆอยู่ด้วยเนาะแล้วก็เลยไปกันนานนิด
ใช่
เขาเรียกว่าโอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆ
นึง
ใช่วันเราก็จะไปถ่าย magazine ครับเป็นครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนนะครับผม
ฮะครั้งแรกเลยเหรอไม่เคยถ่ายเหรอที่อ่
ที่ต่างประเทศ
เอา
า
พูดไม่จบที่ต่างประเทศ
ถ่าย magazine ต่างประเทศครั้งแรก
และซึ่งจริงๆเราเคย เคยนี่ทีมกดเข้ามาแล้วจริงๆเราเคยแต่งหน้ากับทีมเกาหลีมาแล้ว
<laughs> ครับ ครับ ใช่
ใช่อันนี้ก็จะได้
ครั้งก่อนและครั้งนี้ก็จะได้ลองแต่งหน้า
รอบนี้ก็ได้แต่งหน้ากับทีมเกาหลีด้วย
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกเครื่องสำอางหรือว่าช่างหน้าเขาได้แบบ เขาแบบว่า expert เรื่องนี้
เดี๋ยวช่างไทยเราก็จะไปเอาวิชามาได้ได้ยินมา
เขามีเทคนิคมีเทคนิคที่แบบ ใช่
ซีแต่งไอดอลเพราะว่าเพราะว่าเหมือนครั้งที่แล้วที่เรา
อย่างหนึ่ง ไม่ใช่อย่างนี้ตก
ที่เราแต่งอ่ะ <laughs> ครั้งที่แล้วที่เราแต่งเขาเหมือนเขาก็แต่งไอดอลมาเยอะเหมือนกันใช่ไหมเขาเคยแต่งแบบ
ทุกคน ใช่ใช่ใช่มันจะมีสถาบัน
เคยแต่ง บี ที เอส ด้วยใช่ไหม
ใช่
เออ
ใช่ใช่มีคนที่เคยแต่ง บี ที เอส มาแต่งให้เราด้วยนะครับ
เขาบอกว่าการแต่งหน้าของที่เกาหลีอันนี้คือได้ฟังมาจากจากเพื่อนที่เกาหลีอีกทีนะครับผมเขาบอกว่าปกติประเทศไทยแบบว่า ช่างหน้าจะมาหาเราแต่เราอะต้องไปหาช่างหน้ามันจะมีที่บริษัทที่แบบว่าเป็นล็อกล็อกของช่างหน้า
อืม ใช่ใช่ใช่
ใช่เราก็ต้องไปแต่งหน้าที่
ก็เป็นความรู้ใหม่ตื่นเต้นมาก
อืม
ใช่แล้วก็ทำ
ตบ
ไม่แต่การอันนี้อันนี้แบบมันถ้าดูแรงใช่ไหมแต่เขาแบบสัมผัสเบามาก
ใช่ อาใช่อาจจะดูแรงแต่
ตอนที่เขาสัมผัส
มัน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 ไม่ใช่แบบว่าป้าบป้าบป้าบหรอกมันเป็นแบบ
ไม่ใช่ป้าป้าพี่หนูแบบลงคลิปตลกกันนะไม่ใช่
อันนั้นอันนั้นป้าบจริง
อันนั้นป้าจริง แต่เขาแบบป้าบแล้วโดนหน้าเราแบบเบา
อ่าเบาๆใช่
อืม
ๆอาจจะเป็นเพราะว่าองศาแบบ
ชอบบริหารหน้าด้วย
เออ
ชอบตบหน้าอยู่แล้ว
บริหารหน้าเลย ชอบโดนตบเหรอ
อารมณ์คือ
ใช่แบบชอบตบๆให้แก้มมันกระชับกระชับ
แรง อ่า
กระชับครับมันมัน
อะไรแบบนั้น แต่ก็ดีเพราะว่า เพราะมีคนถามว่าไปแบบทำไมไปหลายวันเพราะว่าโอกาสที่เราได้ถ่ายอ่ะ มันแบบว่าค่อมวันกันเนาะ
ได้เข้าวันกัน
แล้วเราก็มี
เออใช่
ไปคุยกับสื่อด้วยได้แถลงข่าวต้องรอ
ได้มีโอกาส
เดี๋ยว
ติดตาม
มีสื่อ
ได้รับโอกาสดีๆครับมีสื่อจะมาสัมภาษณ์
ใช่คือไทยทูยูด้วย
กับเฮียด้วยครับของ PewDiePie to You
เหมือนรอบที่แล้วที่จะจะมีสื่อมาถ่ายรูปฟึบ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 กับ backdrop อันสวยงาม
ใช่ก็ต้องแบบ
ก็เก่งอยู่นะ
<laughs> แต่ครั้งที่แล้วออกมาแบบดูดูหล่อมากดูแบบดีมาก
แต่จริงๆรู้สึกว่าแสงเขาสวยแสงเขาสวย แล้วเขาแบบว่า มันจะมี ระเบียบของเขาอ่ะมันจะมีระเบียบของเขาเรารู้สึกว่า ยิ่งใหญ่เหมือนกัน เราอาจจะไม่ชินแต่ประเทศเขาอาจจะชินแต่เรารู้สึกแบบแปลกใหม่แปลกตาเรามากแต่ก็สวยครับสวย
ก็คือรอบนี้ไปเกาหลีคือคุ้มเพราะว่าได้แบบ ได้ถ่ายถ่ายนิตยสารด้วยพี่ก็ต้องนี่ก็ต้องบินไปเองเพราะว่าต้องไปคุยงานสำคัญเพื่อนน้องเหมือนกัน
แล้วมีมีงานที่เกาหลีด้วย
ใช่
ใช่
มีอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องรอติดตามแล้วก็แบบ
ต้อง
แล้วก็มีสื่อ
โอ้
แล้วก็ไงแล้วก็ซ้อมด้วย <laughs> ทุกคนจะคิดว่าไปเกาหลีไม่ได้ซ้อมหรือเปล่าไม่
ใช่ครับ
<laughs> ก็ยังมีซ้อมอยู่
เราจองสถานที่ซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
มีซ้อมด้วยค่ะเพราะมีทีมไปช่วย
แดนซ์
ไปซ้อม Cutie Love
จริงๆซ้อมที่ เกาหลีก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง
แต่ว่าก็มีวันพักผ่อนเหมือนกัน
มีครับมีก็มีหลายวันอยู่นะ
จริงๆมีมากกว่าที่ไทยครับ
<laughs> มีมากกว่าที่ไทย
มีมากกว่าที่ไทยฮะจริงๆแล้ว
เออ <laughs> มีวันเวลาผ่อนมากกว่าที่ไทยอีกพูด
ใช่
เหมือน
ตรงพูดตรงๆเห็นทุกคนกังวลว่าไปนั้นจะไม่ได้พักผ่อนไหม
เหมือน
มีเวลาพักผ่อนฮะจัดไว้อย่างเรียบร้อยได้เที่ยว
ได้พักอยู่ครับ
สิ่งที่กังวลที่สุดคือการกินครับผม
มีไปเที่ยว ถ้ากลับมาต้องถ่ายนู่นถ่ายนี่อะก็
กลับมาแล้วก็คอนเสิร์ตด้วย
ทำไงอ่ะ
แต่ว่าแพลนไปกินกันเยอะมาก
ไม่เป็นไรครับหนูถึงหนูจะอุดมสมบูรณ์ขึ้นทุกคนก็ยังรักอยู่แหละใช่ไหม
ใครพูดหนู
เอา
ทุกคนพูด
อ๋อ
เอา
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตามสมทบนะทอมมี่ก็มีงานที่นู่นนะครับ
ใช่ทอมมี่ด้วยครับทอมมี่บอกว่า
ทอมมี่ไปแต่เช้าแล้ว
ทอมมี่บอกว่าขอขอไม่ประกาศอยากให้ไปอยู่ตรงนู้นแล้วบอกเพราะว่าอยากแต่งตัวชิวๆ <laughs> แล้วทอมมี่ก็พิมพ์มาว่าหนาวมาก
ทอมมี่เหงาอยู่คุยกับน้องอยู่เหงารีบมา
ใช่ใช่
อืมไปเจอพี่ทอมมี่ที่นู่น
ล่าสุดไปกินหมูย่างก่อนเลย
ใช่
อยากกินแล้วหิว
ทอมมี่ก็มีมีสิ่งที่ต้องไปทำเหมือนกันนะฮะ
ใช่
ก็ happy happy
ก็แล้วก็ต่อกับเถ้าแก่น้อยเลย
ทำอะไร
นะครับ
ใช่แล้วก็ไปกับเถ้าแก่น้อยแล้วก็
ยินดีกับผู้โชคดีเถ้าแก่น้อยด้วยครับ
อ่าเราจะไปฟาร์มสาหร่ายครับ
กลับมาอย่างนี้
เราจะไปปลูกสาหร่ายนะครับ
ครับ
เราจะไป เด็ดสาหร่ายทะเลขึ้นมา
แล้วเน็ตยอดชาเน็ตสาหร่ายเป็นยังไง
ครับ เอาสาหร่ายมันก็ต้องอยู่ใต้น้ำที่มันก็ลงไปดึงขึ้นมาไง เอาไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
อยากรู้เหมือนกันต้องไปดูเพราะเถ้าแก่
อ่ะ
จริงๆเขาพูดว่าสาหร่ายที่
น้อยเขาก็จะมีไลฟ์นะ เถ้าแก่น้อยก็จะมีไลฟ์ให้คนให้แบบว่าแฟนๆดูเหมือนกันที่ไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาบอกว่าเป็นแหล่ง เป็นแหล่งที่แบบว่าผลิตสาหร่ายที่ดีครับผม
แล้วก็เหมือนไปต่างจังหวัดด้วยแต่ไม่รู้จังหวัดอันไหนไม่แน่ใจ
อยากไปเห็นเหมือนกัน
จังหวัดในเกาหลี
ใช่แบบเหมือนต่างจังหวัด
อยากไปมากชอบไปแบบต่างต่างจังหวัดของแต่ละประเทศเนี่ยเรารู้สึกแบบว่าเราได้ไปเสพธรรมชาติได้เห็นอะไรที่ธรรมชาติอ่ะเออ
อืม ได้เลย
อยากไปแล้วเนี่ย
หนูเลี้ยงเฮียเองทริปนี้ ถ้าหนูเลี้ยงเฮียเฮียจะดูแลหนู
เมื่อกี้หนู เมื่อกี้หนูจะเลี้ยงถั่วเฮียเฮียก็ไม่ยอมให้เลี้ยง เมื่อกี้ไปซื้อถั่วมากิน
ทุกคน บอกเลยว่าถั่วติดใจตั้งแต่ไปสายการบินสายการบินหนึ่งมา ถั่วอร่อยมากครั้งแรกเลยแล้วก็ถามแอร์เลยแล้วบังเอิญอ่ะที่ที่ เป็นสจวตที่เขาเป็นสจวตครับผมเขาก็รู้จักพอดีรู้จักรู้จักหนูรู้จักเฮียพอดีแล้วก็
อืม
อยากกินอีกใช่ไหมครับ
ที่เขาเอามาให้เต็มเลยครับเฮียชอบกินถั่วรวมมันเป็นถั่วแบบพวกเป็นพวกหิมพานต์แอลมอนด์
เขามาให้ทั้งถุง ไม่ปกติเขาจะเทมาหลุมใส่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 ถ้วยอ่ะแล้วเขาบอก
ผลไม้อบแห้ง อืม ที่เขาใจดีที่เอามาทั้งให้ทั้งถุงเลย
เฮียมาให้ทั้งถุง ก็เลยถ่ายรูปไว้แล้วเก็บมาซื้อแต่ ที่เมื่อกี้ไปซื้อมาเป็นอีกอันหนึ่งแต่ก็คล้ายๆกันก็ลองดูว่าจะ
ยี่ห้อหนึ่ง
อืม
แต่อร่อย
อร่อยอยู่
อยากกินแล้วเนี่ย
แต่ตอนนี้เฮียก็เริ่มหิวแล้ว
จริง
ถ้าอยากไปกิน
ร้านนี้น่ากินมากเลย
เออเดี๋ยวไปหาอะไรทานกันดีกว่าก็แบบ
หิว มากเลย
อ่า
อืมนะก็มาขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่
ใช่
สละเวลามาส่งในยามดึกดื่นนะครับผมก็
ที่มาส่ง
น่าจะกลับบ้านกันไปแล้ว เดินทางกลับบ้านกับปลอดภัยนะครับผมก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วย
อืม ใช่ครับกลับดีๆนะครับ
ส่วนใครที่ไม่ได้มาก็ขอบคุณเนาะที่ส่งกำลังใจผ่านเทรนอันดับหนึ่งไทย
ใช่
ใช่ใช่
หนึ่งโลกเลยนะวันนี้
อุ้ย
รอรอ
ใช
หล่อครับเมื่อ่กี้ยังไม่ได้เข้าไป
ติดไทย
ไม่ได้ไม่ได้ดูโลก
ดูเลย เดี๋ยวหนูจะเข้าไปดูนะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวน้องๆแบบเดี๋ยวลงรูปกันใช่ไหม
ใช่
ใช่เมื่อ
อืม
ครับ
กี้ให้พี่ออฟถ่ายวิดีโอแล้วก็ให้พี่ออฟถ่าย
ก็ไปกด กดไลค์กดแชร์ retweet ด้วยทุกคน
รูปไป
เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปมาลงเผื่อเผื่อทุกคน <laughs> ทำทำคอนเทนต์เล่นๆนั่นน่ะสิว่างเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายวันไหนว่างก็ถ่าย
พี่จะว่างไหม เอาพี่ไปด้วยเหรอ
เอ้าไม่ไปมั้งอยู่ตรงเนี้ย
ผมก็อยู่ได้นะ
<laughs> ไปสิแหมก็ต้องไป
ไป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 
ไปดูงานสำคัญเหมือนกัน
ถือว่าถือว่าไปพักผ่อนแล้วก็ไปเรียนรู้
เนอได้พักผ่อนด้วยนิดหน่อย
จริงๆจริงๆตื่นเต้นเหมือนกันกับทีม production ของเกาหลีของ magazine เคยเห็นติวเตอร์ยิมไปถ่ายมาแล้วก็โอ้โห
ใช่ใช่
เจเจ
เนเจมบิวเตอร์ยิมเคยถ่ายแล้วแต่ของเราอันนี้เราถ่าย
หล่อ หล่อมาก แล้วบรรยากาศดีมากแล้วแบบดีมาก
ถ่าย เยอะมากไม่บอกว่ากี่ไม่บอกว่ากี่อันแต่ว่าถ่ายเยอะกว่าปกติแล้วก็
แล้วก็ปกติ
แล้วก็ทีมงานเลิศมากเดี๋ยวต้องรอดูอาจ
ปกติ อืม
ตอนนี้
จะมีแบบ
ยังไม่ยังไม่
พี่อ๊อฟรู้ได้ไง
อ้าวรู้สิครับเป็นคนคุย
ก็พี่เนที่
อ้าว อ๋อลืมไปว่าพี่อ๊อฟอยู่เบื้องหลังในการคุยเรายังไม่เคยเห็น
อ่ายังไม่รู้
เขาแต่แต่สวยแต่สวยก็แบบ
อืม
mood and tone มากครับก็ดู
ได้
อยากรู้เหมือนกันคอนเซ็ปต์เป็นยังไง
แล้วถ้าเกิดวันนั้นสมมติแบบวันที่ถ่ายแล้วลมตีแล้วมีหนาวจน ถ่ายไม่ได้ทำไง
หนาวใช่ไหม
เพราะว่าอากาศมันเย็นน่ะใช่ไหมอาจจะลงไปถึงลม
อาจจะถ่าย
อืม
ในสตูหรือเปล่า
ไม่สต
ไมู
ถ้าอากาศมันเย็นทุกคนก็ซูมดูแล้วปวดซูมดูว่าคนลุกอยู่
่เต็มไปหมดเลย
คนไปหน้าลุก
ประมาณนั้นแล้วก็แบบนั่นแหละฝากด้วยนะครับก็จะนั่นแหละวันที่แถลงแบบว่าแถลงข่าว
อ่า
ก็เดี๋ยวรอดูวันไหนเดี๋ยวเดี๋ยวบอกทุกคนให้ทุกคนแบบ
ครับ
ได้สอดส่องเนาะว่าแบบว่าเป็นอย่างไรคิดว่ารูปรูปคลิปออกมาต้องสวยงามเพราะว่าแบบสื่อสื่อมากันใดๆ
ใช่ เดี๋ยวถ่าย แน่นอนเราดูเหมือนกัน
ใช่วัน วันนั้นหนูกับเฮียก็จะหล่อ
ก็คิดว่า
เออ
หนูมาถ่ายรูปบ้าง
เพราะวันนั้นน่ะเป็นทีมทีมเกาหลี
เอ้า ก็ให้เฮีย
เนี่ยให้พี่ออฟให้เฮีย หรือให้ใครถ่ายรูปบ้าง
น่ะเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายกันเยอะๆเลยทริปนี้ไม่เอาจริงนะเราอยู่ต่างประเทศที่ไรอะรูปออกมาเยอะกว่าอยู่ไทย
ถ่าย
<laughs> ตลอด
ก็อยู่ไทยไม่ค่อยได้ไม่ค่อย
ทั้งรูปทั้งใดๆใช่ไหมเหมือนเราได้
ไม่ได้เที่ยวเท่าไหร่
ก็
เที่ยวอะ energy
หน้าก็เปลี่ยนไปแต่ละวันต้องกินเยอะ
หน้ามันจะบวมไปเรื่อย
เมื่อกี้คือมาถึงปุ๊บ หนูเข้ามาคนแรกเลยหนูนิวบอกว่าอยากไปกินแล้ว
ๆอยากกินอยากกินตอนนี้หิววันนี้กินข้าวเป็นมื้อเดียวเองเตรียมท้องมาแล้วเนี่ย
ตอนแรกว่าจะ มีเวลาเพราะว่ามันดีเลยนิดนึงนะครับผมก็
<laughs> ใช่
แล้วว่าจะช็อปแต่คิดในใจว่า ไปเกาหลีครั้งก่อนแล้วเรารู้สึกว่ามันมีเสื้อผ้าสวยเยอะมาก
โอ้แต่เกาหลีสภาพสวยเยอะมาก
และครั้งนี้เราจะมีเวลาเพราะว่าเอามาห้าชุดครับ
เอาไปซื้อเพิ่มครับ
เดี๋ยวลงมาแชร์แชร์ทุก
ถ้าไม่ซื้อก็เห็นถ้าซื้อไป
ร้าน
คน
ถ้าไม่ได้ซื้อก็เห็นใส่ชุดซ้ำ บางทีก็หยิบชุดหนูมาใส่
สื่อแน่นอนไม่ต้องห่วงหรอก
ซื้ออยู่แล้วครับถ้าไม่ซื้อ
เออ
เพราะเห็นกระเป๋าที่ว่างกระเป๋าเอามานั่นคือกระเป๋าว่างใบหนึ่ง
ไม่มีใส่ แต่หนูว่าเอามาห้า เอามาไม่ครบชูแต่กระเป๋าก็ยังเกือบเต็มทำ
เพราะว่า
เดี๋ยวถ่ายมาฝากทุกคน ไม่รู้พรุ่งนี้เขามีเล่นเทนกันไหมอะตอนเช้าอะไรเงี้ยแบบเดวงเดวันปกติจะมี
อ้าวเหรอ
ถ้ามีก็เดี๋ยวจะได้แบบถ่ายลงมา ให้ทุกคนดู
ได้ ยินดีเสมอเลยทุกคน
เนาะ ป่ะเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันก่อนไปหาได้ทานกัน
ไปกินดีกว่าครับหิวแล้ว
ตอนแรกถาม กินหนักหรือกินเบา
มามามา
เบาๆเพราะไปกินบนเครื่องต่อด้วย
บุยบุยทุกคนนะฮะเดี๋ยวเจอกัน
บนเครื่องต้องกิน จริงๆการกินอาหารที่บนเครื่องมันจะเป็นอีก
เอา
feeling หนึ่งนะครับ
อร่อย
ใช่เจอกันครับขอบคุณมากที่มาส่งนะครับผมเทคแคร์สุขภาพด้วยครับ
เจอกันครับ
อืมขอบคุณนะครับ
แปะรูปมาเลยเพราะว่าอ่านแฮชแท็กอยู่
หนูกับเฮียไม่ใช่หนูกับเฮียไม่อยู่คิดถึงพวกเราด้วยนะ
จะแอบอ่านไปเรื่อย
อ่าคิดถึงกันด้วยนะทุกคน
เดี๋ยวกลับมาหา
เดี๋ยวกลับมาก็ มีงงมีงาน ใช่ไหมเรากลับมา
มี
แล้วก็มี Cutie Love ฝากทุกคนแฮป
ใช่เราก็จะ
สนับสนุนด้วยแล้วก็น้องๆก็
นี่ ใช้สตรีมมิ่งซีรีส์ครับผม
ซ้อม เพลงก็น่ารักเยอะมาก
เวทีก็น่ารักด้วย
จริงนะฮะ
เฮียก็น่ารัก หนูก็น่ารัก พี่ออฟก็น่ารัก พี่แอนดี้ก็น่ารัก
อ่ะ
น่ารักครับยกเว้นเฮีย
นะเปล่า
เพราะว่าเฮีย
หน้า
อ่ะถ้าพูดไม่เป็นพูดตามเฮียหล่อ
หน้าหล่อ
ไม่ครับ
พูดตามเฮีย
ไม่เป็นพูดไม่เป็น
อ่านปากของฉันนะ
อ่านไม่อ่าน
หล่อ
อ่านไม่เป็น พ่อ
เหล่พ่อ
อ่า
เอ้าก็ยังไปได้นะ
เจอกัน
<laughs> โอเคค่ะ บ๊าย
บ๊าย
เจอกันครับ
บาย
บาย
เจอกันสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับผม
บ๊ายบาย